สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของการลงทุนในหุ้นนี่แหละครับระยะหลังเราจะเห็นนะครับว่าเกิดอุบัติเหตุผมเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับกับหุ้นหลายๆตัวเลยนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยงบการเงินดูดีหลายๆตัวปัจจัยดูแล้วดีมากแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้ว ปัจจัยยังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่นักลงทุนจะต้องพิจารณาด้วยไม่ว่าจะเป็นสไตล์ผู้บริหารก็ดีกระแสเงินสดก็ดีนโยบายบริษัทพื้นฐานอื่นๆอีกมากมายนะครับตอนนี้การที่จะลงทุนหุ้นสักตัวหนึ่งจะลงแล้วจะต้องดูปัจจัยอะไรบ้างคุยประเด็นนี้กันนะครับกับเจ้าของเพจและเว็บไซต์ Stock Tomorrow คุณปิยพันธ์ วงศ์ยะราพี่ป้อมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ป้อมครับมันเกิดอุบัติเหตุกับหุ้นหลายตัวมากๆเลย
ครับ
งบการเงินดูดีนะฮะปรากฏเข้าไปดูหลังเกิดปัญหาขึ้นมาหลายๆตัว
อืม อืม ครับ
ในฐานะที่พี่ป้อมเองเป็นนักลงทุนมาหลายปีละพี่ป้อมมองว่าปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนอะไรและเตือนสติอะไรเราครับ
มันสะท้อนให้เห็นว่าตลาดหุ้นก็ยังเป็นตลาดหุ้นเสมอนะฮะ พฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆเกิดแล้วเกิดอีกนะฮะคือมันไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเกิดในยุคนี้ มันเกิดมาเรื่อยๆ นะฮะทีนี้ที่เฮียวิทย์พูดมาเนี่ยผมว่ามันก็ตรงไปนะคือนักลงทุนเนี่ยตามทฤษฎีก็ดูปัจจัยพื้นฐานนะบางคนก็ดูเทคนิคอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ
ครับ
การดูผู้บริหาร
ผู้บริหารก็เป็นแค่คนเดียวเหรอพี่นะ
เรา โอ้
หรือเป็นแค่ทีมเดียวป่ะ
เป็นคนเดียวหรือเป็นทีมหนึ่งที่จะต้องนำพา business model ที่เราคิดว่าดีเนี่ย ไปถึงเป้าหมาย
โอ้โหนึกออก
ต้องคือbusiness model ดีธุรกิจดีแต่ผู้บริหารอาจจะ ไม่เก่งหรือไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่เราเห็นอยู่อะ
เข้าใจแล้วเหมือนทีมฟุตบอลเนาะจะไม่ดูผู้เล่นหรือจะไม่ดูโค้ชคงไม่ได้
ครับ อืม จริง
นะครับ
จริงจริงฮะคือสมัยผมที่ลงทุนมาประมาณ 20กว่าปีเนี่ยนะฮะ ใน Stock Tomorrow เนี่ยเราพยายามสื่อสารตลอดว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสดีๆในการที่เราจะรู้จักผู้บริหารอย่างแท้จริงเนี่ยคือการไปมีโอกาสไปประชุมผู้ถือหุ้นนะฮะ
อ๋อครับ
คือ น่าจะเป็นโอกาสที่ไม่กี่ครั้งนะฮะเมื่อก่อนนะฮะที่ นักลงทุนเนี่ยได้ไปเห็นผู้บริหาร นะฮะในประชุมผู้ถือหุ้น
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าบางทีเราอ่าน paper อย่างเดียวนะฮะ ดูงบการเงินหรือดู 56-1 เนี่ยเราจะเห็นแค่รายงานเห็นแค่ตัวหนังสือ
นึกออกละไม่มีชีวิตชีวาไม่มีชีวิตอยู่ในนั้น
นะครับ ไม่มีชีวิตชีวา ไม่เห็นโหงวเฮ้งนะฮะไม่เห็นคำพูด
ซึ่งนี่สำคัญนะพี่นะ <laughs> โอเค
สำคัญสำคัญสำคัญมากๆสำคัญมากๆเพราะว่าเวลาที่เราเห็น บุคลิกคนหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าคนนี้เป็นคนดีหรือคนเก่งไหมนะครับมันก็จะเอามาให้เราเป็นเกณฑ์หนึ่งในการพิจารณาลงทุนได้ครับ
แต่ทีนี้ผมอยากสมมุติว่าเราพี่บอกว่าดูแล้วแล้วพอเห็นแต่การดูครับพี่แต่ละคนก็จะมีเลนส์ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
อะไรคือสิ่งที่เราต้องสปอต
อืม
นะครับเวลาที่เราเห็นผู้บริหารหรือเวลาเขาให้สัมภาษณ์
ครับ อืม
ผ่านสิ่งต่างๆอะไรที่เราควรจะต้องจับเพื่อที่จะได้เอามาประกอบการตัดสินใจลงทุนครับ
ครับ โหงวเฮ้งสำคัญนะ <laughs> สองคือคำพูดที่เป็นคำตอบ
ดู เหมือนไม่ใช่วิทยาศาสตร์แต่สำคัญ
<laughs> สำคัญสำคัญ
พี่พูดอย่างนี้
สำคัญแล้วก็คำพูดที่พูดมาแล้วทำจริงไหมอะไรแบบเนี้ยนะฮะแล้วสิ่งที่ต้องโฟกัสมากๆเลยก็คือว่า หลังจากธุรกิจเติบโตมาประมาณหนึ่งเนี่ยนะหรือว่าเข้าตลาดนะใน step ที่เรามองว่ามันน่าจะ growth หรือว่าเติบโตได้เนี่ย เขาได้ทำอะไรบางอย่างที่มันดูเกินตัวไหมนะครับอย่างเช่น
โอ้
ระดมทุนมาได้500ล้านแต่เอาเงินมา300ล้านไปซื้อกิจการใหญ่ๆ
โอ
ที่มัน้เกินตัวแบบเนี้ยเราก็ต้อง
ครับ
เอ๊ะไว้ก่อนเอ๊ะมันมีอะไรไหมอะไรแบบนี้ฮะ
อืมอืมอืม ครับ
หรือบางครั้งตอนนี้ต้องบอกว่า เร็วๆนี้มีเคสหนึ่งที่นักลงทุนเองก็ลำบากนะคนที่เขาเรียกว่าเสียหายจากหุ้นบางตัวเนี่ย คือ มันดูน่าเชื่อถึงขนาดที่ว่ามี auditor ระดับ big name
อ่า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 
ออกมาดูแล้วเฮ้ยการันตีว่าเครดิตดีอะไรแบบเนี้ย
นั่นสินั่นสิอ่าอ่าอ่าฮะ
ซึ่งก็ถ้าใช้มุมที่ผมพูดไปเนี่ยก็สังเกตได้นะว่าธุรกิจเขาไซส์เท่านี้เขาไปซื้อกิจการระดับโลกประมาณ
อ่าอ่า
เท่านั้นเนี่ย
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้บริหารออกมาสัมภาษณ์แล้วมันดูว่าเฮ้ยมันเกินตัวไปหน่อยเนี่ยเราก็เอ๊ะไว้หน่อยหนึ่งครับ
มันก็จริงๆมันก็คือปัจจัย พื้นฐานอีกตัวหนึ่งแหละเพราะจะเป็นเรื่องของการดำเนินนโยบาย
ครับ
ผมต้องถามพี่แบบนี้โดยปกติแล้วบริษัทหลักทรัพย์เขาก็จะมี investor relation ที่แน่นอนว่าสร้างภาพลักษณ์
โอเค
ให้นโยบายที่สื่อสารมาดูดี
ครับ
นะครับงบดุลดูดีผู้บริหารดูดี
ครับ
ความท้าทายคือการกรองข้อมูลมันไม่ง่ายนะครับพี่มีข้อแนะนำอะไรบ้าง
อ๋อฮะ ก็แน่นอนนะ IR ก็ต้องมีหน้าที่ทำให้บริษัทแล้วผู้บริหารดูดี <laughs> โอเคแน่นอน
แน่นอน <laughs> ไม่ก็ไม่รู้จะมีทำไมใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ใช่ทีนี้ถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยเอาง่ายๆนะฮะเรามีเวลาตรงเนี้ยนะก็คือเราอยากจะบอกว่าถ้าเป็นบริษัทที่เป็น Big Cap
อืมอืม
อันเนี้ยคือบริษัทที่เขาเรียกว่ามีผู้บริหารมืออาชีพ
อืมอืม
นะไม่ใช่เจ้าของลงมาบริหารเองสังเกตไหมฮะอย่างหุ้น top 50 เนี่ย
อ่า
50 ตัวแรกเนี่ยจะเป็นองค์กรใหญ่ๆผู้บริหารมืออาชีพ
เขาเรียกว่ามือปืนรับจ้างเลยเนี่ยมืออาชีพเลย
นะฮะแต่ว่าเก่งเก่งเลยเก่งเลยแต่
อืมอืมได้รับการพิสูจน์มาแล้ว
ถ้าเป็นหุ้นตัวกลางๆหรือเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ founder หรือว่าคนที่ทำธุรกิจโตเนี่ยขึ้นมาเป็น CEO เองนะครับ
อ่านึกออก
งั้นกลุ่มหลังเนี่ยก็สังเกตนิดนึงนะฮะว่า โง่เฮงเป็นไงพูดจาเป็นไงเชื่อถือได้ไหม การดำเนินธุรกิจของเขาเนี่ยมันไม่เกินตัว
อืมอืมอืม
ไม่มีอะไรที่ออกมาแล้วมีข่าวออกมาเยอะเกินอันนี้ผมให้ข้อสังเกตนิดนึงว่า เวลาที่หุ้นคือเป็นนักลงทุนเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องตามกระแสตลอดก็ได้เวลาที่คนบอกเฮ้ยหุ้นดีแล้วราคามันแพงไปแล้วเนี่ย เราอาจจะมองหุ้นตัวอื่นไหมเพราะว่าในตลาดหุ้นเนี่ย มีหุ้นเกือบ800ตัว
อ๋อโอเคอืมอืมอืม
ประมาณ800 ตัวเราสามารถที่จะเลือกได้เนี่ยว่า ไอ้คำว่าหุ้นดีมันไม่ใช่หุ้นที่แพงไปแล้วแต่หุ้นดีเนี่ย
อ่าโอเคเพราะมันขึ้นอยู่กับราคา
มันขึ้นอยู่กับราคาใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมีข่าวมากๆนะฮะแล้วราคามันแพงๆเนี่ยเราเอ๊ะไว้อีกนิดนึงนะฮะแล้วไปดูสแกนดูเอ๊ะหุ้นอีก800ตัวเนี่ยนะฮะมันดูแล้วมีตัวไหนน่าสนใจกว่านะครับ
ที่เราจะเข้าไป อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ผมให้ ฝากเอาไว้อย่างนี้ว่าหุ้นที่ดีเนี่ยคือหุ้นที่มีอนาคต
ครับ
หุ้นที่มี upside นะหมายถึงว่าซื้อบาทหนึ่งมันอาจจะไป 5 บาท downside น้อยนะฮะคือ worst case อาจจะลงไปเหลือ 50 ตังค์อ่ะ
อ่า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 
downside มี 50% แต่ upside มี
ครับ
500% อะไรแบบเนี้ยคือขอให้นักลงทุนนะฮะดูหุ้นที่ข่าวไม่ต้องเยอะหรอกนะฮะแต่มีอนาคตดีๆ
ครับ
จากผลประกอบการ
อืมอืมอืม
ผู้บริหารอาจจะไม่พูดเยอะก็ได้เพราะบางครั้งเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ใช่timing ที่ผู้บริหารจะออกมาพูดนะฮะงั้นสังเกตนิดนึงว่าถ้าผู้บริหารออกมาพูดบ่อยๆ
เคลียร์
ราคาหุ้นขึ้นไปเยอะๆ
โอ้โห
volume เยอะๆเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดที่ดีที่เราจะไปเริ่มต้นซื้อวันนั้นตอนนั้น
โอ้นี่เป็น soft factor ที่สำคัญนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราถูกสอนว่าดูงบการเงิน และระยะหลังดูกระแสเงินสดว่าบริหารดีหรือไม่อย่างไรนะครับ ทีนี้สมมติผมกลับมาภาพรวมของพี่คนที่จะไปลงอย่างที่พี่ว่าเนาะ
ครับ
800 กว่าตัว แล้วตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นก็ถือว่า มี discount เยอะพอสมควรทีเดียวนะครับสมมติเขาจะเดินหน้าไป
ดี ใช่ใช่ใช่ครับ
ข้อแนะนำของพี่แน่นอนบางคนเราจะได้ยินแต่ก่อนคืองบการเงินนะครับ ปัจจุบันจะพูดว่ากระแสเงินสด มีปัจจัยอะไรบ้างที่พี่คิดว่าเป็นหลักการเบื้องต้นสำหรับคนที่จะเข้าไปเริ่มลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
ผมว่าปัจจัยสำคัญที่สุดนะฮะก็คือการบริหารพอร์ต นะฮะคือต้องแยกให้ออกระหว่างกำไรในการซื้อหุ้น
อืม อืม
กับ portfolio หรือพอร์ตหุ้นอ่ะที่โต
อืม
นะคือหลายคนแบบ happy กับการแบบเฮ้ยซื้อหุ้นกำไรแล้วโพสต์โซเชียลโชว์ว่า
เออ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 
ซื้อตัวนั้นตัวนี้กำไรเท่าไหร่ จริงๆ สาระมันไม่ใช่ตรงนั้นนะแต่ว่าสาระจริงๆเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าเราเอาเงินใส่พอร์ตหุ้นล้านหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อ๋อเหรอ ครับพี่
จะให้มันโตกลายเป็น 5 ล้าน 10 ล้านภายใน 2 ปี 3 ปี 5 ปีเนี่ยขอให้ไปโฟกัสตรงนั้นดีกว่าอ่ะ
พี่หมายถึงระยะไกลหน่อย
ที่ ก็ถ้าเราจะเดินทางในมุมของนักลงทุนเนี่ยขอให้มองแบบ long term
อ่าโอเค
คือเราคงไม่ได้อยู่กับการที่แบบกำไรหุ้น10,000เอาไปปาร์ตี้เลี้ยงเพื่อน <laughs> มันไม่ใช่มันควร
โอ้เคลียร์โอเคโอเคโอเค ไม่ใช่ trader ไม่ใช่ trader style อ่าฮะ
อ่าฮะฮะมันควรจะเป็นการที่ว่าทำยังไงให้พอร์ตโตอ่ะพอมี mindset แบบนี้ปั๊บเนี่ยมันจะมีวิธีการลงทุนเลยว่าอ๋อโอเคนะคือไม่ใช่แต่ละคนจะต้อง play safe ตลอดเวลาหรือว่า
อืมอืม
conservative ตลอดเวลา ถ้าใครรับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยก็อาจจะลงทุนในหุ้นที่หวือหวาหน่อย
อื
นะคือ
ม
หุ้นแต่ละตัวมันจะมีcharacter ที่เหมาะกับแต่ละคน
โอ้เคลียร์อ่าอ่าฮะ
อ่ะ ทีนี้พอเรามีเป้าหมายเรามี ระยะเวลาที่ ชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะมีการลงทุนที่ทำให้เรารู้เองว่าเฮ้ยเราควรจะต้องลงทุนหุ้นสไตล์ไหน
โอเค
จำนวนกี่ตัว
ครับ
ต้องมีการปรับพอร์ต
อืมอืมอืม
นะฮะ ในระยะเวลาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าหุ้นตัวที่ขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย upside มันน้อยละ
อืม
ควรจะเปลี่ยนตัวมาตัวใหม่ไหมอะไรแบบนี้นะฮะ
โอเค
งั้นผมว่าข้อสำคัญของการลงทุนเนี่ยไม่ใช่การโชว์ว่ากำไรเท่าไหร่ในแต่ละครั้งแต่มันเป็นไฮไลท์ของการที่ว่าเราจะทำพอร์ตของเราเนี่ยให้โตยังไง
อืมอืม ครับ
ตรงนั้นเนี่ยสำคัญกว่าครับ
อืมอืม ขอบคุณมากครับผมว่า vision เราจะไปไหนสำคัญแต่อีกด้านหนึ่งครับพี่พอมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญหลายๆเหตุการณ์ <laughs> ทำให้หลายคนบอกว่าเรา protect downside เราป้องกันความเสี่ยงว่าเงินของเราที่ใส่เข้าไปมันจะไม่เกือบศูนย์หรือศูนย์ไปเลยนะครับ วิธีป้องกันในการเลือกหุ้นให้ย้ำให้มั่นใจว่าอย่างน้อยเราไม่เสียเนี่ยมีหลักการอะไรในการเรดาร์บ้างครับพี่เพราะปีที่ผ่านมามีหลายกรณีนะทำให้คนสะเทือนขวัญมากบอกไม่ต้องโตเยอะก็ได้นะแต่อย่าหายไปเลยจนกระทั่งว่ามีใบหุ้นกู้แค่ใบเดียวอะไรเงี้ยพอละ
<laughs> โอเคเป็นคำถามที่ดีฮะก็จริงๆแล้วเนี่ย การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะฮะ ไม่มีใคร รู้แท้จริงแบบ100%นะฮะไม่มีอะไรเชื่อได้แบบเฮ้ยเนี่ยแบบไปเลยแบบเดี๋ยวตัวนี้มาหรือแบบเป้าตัวนี้อะไรเท่าไหร่อ่ะอย่าไปเชื่ออย่าลงทุนด้วยหู
ครับ อืมอืมอืม
แต่ให้ลงทุน
โอ้ชอบอย่าลงทุนด้วยหู
ลงทุนด้วยความรู้ที่เราทำการบ้านมากกว่าคนอื่น
ครับ
เราสามารถที่จะซื้อหุ้นบางตัวที่คนอื่นอาจจะยังไม่ซื้อ นะฮะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ข
อืม อืมอืมอืม
องอะไรนะแต่ผมมองว่าหุ้นตอนนี้มันถูกมากๆหลายๆตัว
ครับ
เป็นโอกาสนะข้อสังเกตของมันก็คือว่า เราเข้าใจเรื่องของสัดส่วนทางการเงินนิดหน่อยก็พอเนาะว่า
อืมอืมอืม
price per book value นะฮะ PBV เนี่ย
อ่า อืม
คือราคาของหุ้นในตลาดเนี่ยถ้าเทียบกับ book value ก็คือมูลค่าทางบัญชีเนี่ย
ครับ
ถ้ามันต่ำกว่า1เนี่ย
อืมอืม
นักลงทุนควรพิจารณาแล้วนะ
อ่านึกออก
ทีนี้พอเราสแกน เขาเรียกว่า ใส่ตะกร้า ตะแกรงแล้วเนี่ย
อืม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 
เราก็จะเหลือหุ้นที่เราทำการบ้านน้อยลงเรื่อยๆเราอาจจะดูสัดส่วนอื่นๆอย่างเช่น PE
อ่าโอเค พี่
price per earning นะฮะ
ครับ
หรือไปดูประวัติเก่าๆคือผมมองว่าหุ้นหลายๆตัวมันเป็นไซเคิล
อืมอืม
นะเวลาที่มันราคาต่ำแล้วเนี่ยมันก็จะโดนดันราคาเมื่อคนเห็น value ของมัน
โอ้ผมนึกออกละเป็นวงจรมัน
แล้วถึงวันหนึ่งพอคนเลิกสนใจก็ราคาจะแผ่วๆคือถ้าเรารู้อดีตเนี่ย
คือเป็นวัฏจักรของเขา
ใช่
อืมอืม
ครับถ้าเรารู้อดีตเราอาจจะพิจารณาวันนี้เพื่ออนาคตได้ครับ
อยากถามพี่ว่าตอนนี้มีข้อแนะนำให้กับคนที่จะเดินหน้าลงทุนนะครับในหุ้นไทยอย่างไรบ้างครับพี่
ครับสำหรับคนที่ลงทุนอยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่า หุ้นหลายตัวเนี่ยลงมาเยอะ
อืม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 
นะ เราถ้าเรามีแผนที่มันเป็น long term หน่อยเนี่ยต้องบอกได้ว่าโอกาสขาดทุนมันน้อยมาก
อืมอืมอืม
ถ้าเราซื้อเลือกตัวได้ดีซื้อแล้วถือยาวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวถึงวันนึงกำไรมันจะทำให้พอร์ตแบบเขียวจนแสบตานะฮะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอพี่ <laughs> ดีใจดีใจดีใจ
<laughs> ส่วนคนที่ยังไม่ลงทุนเนี่ยต้องมองอย่างนี้ว่าจริงๆเนี่ยหุ้นมันเป็นสินทรัพย์ที่ดี
เออเออ อืมอืมอืม
สภาพคล่องดีนะครับ มันข้อสำคัญคือประสบการณ์ต้องมี การลงทุนในหุ้นเนี่ยมันคล้ายๆว่ายน้ำนะฮะคือมันอ่านหนังสือแล้วเป็นเลยไม่ได้
อ๋อครับ
มันต้องมีประสบการณ์ต้องลองว่ายน้ำจริงอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ขอให้ลองดูลองลงทุนดูนะครับใช้เงินจำนวนที่ไม่ต้องเยอะนะฮะมี100 เอามา10 บาท
อืมอืม เท่าที่เรารับความเสี่ยงได้
นะฮะเอามาเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้นะในการลงทุนแล้วตัวการลงทุนเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยนะฮะมันง่ายขึ้นนะครับไหนๆก็ทำงานเก่งแล้ว
อืมอืม อืมอืม
อาจจะทำงานในองค์กรหรือทำธุรกิจเก่งแล้วเนี่ยถ้าลงทุนเก่งไปด้วยเนี่ยนะฮะมันจะเป็นรายได้2ทางนะถึงวันหนึ่งสามารถเกษียณได้ครับ
อืมอืม อืม สุดยอดมากวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากนะครับขอบพระคุณมากครับพี่
ครับยินดีครับครับขอบคุณครับ
มีทักษะเยอะแยะแล้วนะครับแต่หนึ่งทักษะที่ขาดไม่ได้เลยคือทักษะแห่งการลงทุนนะครับปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยดูไม่ดีนักสักเท่าไหร่นะครับมีความหมายหลายตัวราคาถูกกว่าที่ควรจะเป็นแล้วอาจจะเป็นโอกาสที่ดีในขณะที่หลายคนเดินหน้าในการลงทุนย้ำด้วยสติไม่ใช่ลงทุนด้วยหูสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ